ดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะกับหอกับแอดมินเนาะจ้ะ ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนเนาะจ้ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆเตรียมปังๆแนวทางคนดังที่เพิ่นให้เขาเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อชุดใบฟ้าผ้ารวยเนาะจ้ะต่อด้วยแนวทางของทะเลใจตกท้ายด้วยแนวทางของพลังเต่าหับเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้ะแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเก้งๆแจ้งเตือนเนาะจ้ะพี่น้องก็สิได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้ะส่วนแอดมินก็สิได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปโดยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของทะเลใจกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดซึ่งวันนี้ก็ไปออกอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่เด้อพี่น้องเด้อสัญจรจังหวัดเชียงใหม่เนาะจ้ะ ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้วิ่งรูดไปที่สองกับแปดเด้อจ้ะซึ่งก็ได้แก่สองศูนย์ สองสอง สองแปด สองเก้า แปดเก้า แปดหนึ่งและเก้าหนึ่งจากชุดสามโตให้ไปที่ศูนย์ สอง สอง เก้า สอง แปด สอง แปด หนึ่งและสอง เก้า หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อแนวทางของทะเลใจเนาะจ้ะวิ่งรูดสองกับแปดจ้าแค่ไปเบิ่งจนไปเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมจ้าสัญจรจังหวัดเชียงใหม่ มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์กันต่อเลยจ้าชุดใบฟ้าผ้ารวยเนาะจ้าซึ่งผลงานงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ให้เขาเลขไทยสองต้นล่างเนาะจ้านั่นก็คือแปดสามสามแปดพี่น้องเฮาก็ไปเบิ่งต่อกันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดกันต่อเลยจ้าตัวเด่นงวดนี้เพิ่นก็ให้ไปที่เจ็ดกับเก้าเด้อพี่น้องเด้อตัวเด่นรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคม เด่นเจ็ดกับเก้าเนาะจ้า ต่อโดยแนวทางชุดใบฟ้าผ้ารวยเนาะจ้าซึ่งเพิ่นก็ได้ปล่อยมาให้เบิ่งแล้วพี่น้องรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ชุดสามตัวที่ให้ก็คือหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ และหนึ่งเก้าสี่จ้ะต่อโดยชุดสองตัวเจ็ดอยู่บนเก้าอยู่ล่างเด้อพี่น้องเด้อหลักเจ็ดก็คือเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่และเจ็ดห้าจ้ะหลักเก้าก็คือเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่และเก้าห้าเด้อพี่น้องเด้อเน้นให้แดงๆก็คือเจ็ดสาม เจ็ดสี่และเก้าสี่จ้ะโตเน้นเด้อพี่น้องเด้อเจ็ดสาม เจ็ดสี่และเก้าสี่ก็อย่าลืมขึ้นเหนือล่องใต้กันพลาดกันตกรถน้ำเด้อพี่น้องเด้อชุดใบฟ้าผ้ารวยจ้า มาตกถ่ายกันที่แนวทางของพลังเต่าหับกันต่อเลยจ้ะรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ให้เด่นไปที่ห้ากับเจ็ดนะจ๊ะ เด่นห้ากับเจ็ดหลักห้าก็คือห้าสอง ห้าแปด ศูนย์ห้าและสี่ห้าจ้ะหลักเจ็ดให้ไปที่เจ็ดสาม เจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดและหกเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อแนวทางพลังเต่าหับนะจ๊ะแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันนะจ๊ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของทะเลใจแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์ซึ่งก็ให้เขามาแล้วสองโต๊ะล้างนะจ๊ะนั่นก็คือแปดสามสามแปดก็ตามต่อกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางของอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะจ๊ะให้เขาอยู่เรื่อยๆเนาะจ๊ะกับ บ่เขาเป็นบางงวดเนาะพี่น้องเนาะเลขที่เขามีหลุดก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ๊ะแต่แอดมินก็แนะนำให้พี่น้องทุกผู้ทุกคนติดตามของอาจารย์กรกาฬสินธุ์เด้อจ้ะบ่เฮ็ดให้ผิดหวังจ้า ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคด้วยพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำด้วยจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์สื่อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอโตวลาพี่น้องไว้ซ้ำนี้ก่อนเด้อจ้ะแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า